นี้เราจะมาเรียนคำศัพท์แล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ในการทำงานเป็นพนักงานนวด หรือว่าพนักงานในร้านสปา คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจนะคะ เพราะว่ารายได้ค่อนข้างดี แต่ว่าขอแบ่งเป็น สอง part นะ part แรกก็คือจะเป็นในส่วนของ receptionist นะคะ แล้วก็ part ที่ สอง จะเป็นในส่วนของหมอนวดหรือว่า therapist นั่นเอง โอเคค่ะ ไปกันเลย ถ้าเราเป็นพนักงานต้อนรับหรือว่า receptionist ในร้านนวดหรือว่าในสปานะคะ แล้วลูกค้าเดินเข้าร้านมา สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือทักทายนะคะ Hi, how are you? หรือ Hi, welcome to Ocean Thai Massage. What can I do for you? Hi, welcome to Ocean Thai Massage. What can I do for you? หรือ How can I help you ก็ได้นะคะ ก็คือสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Ocean Thai Massage นะคะ มีอะไรให้ช่วยคะ ถ้าลูกค้าบอกว่า I would like to get one hour massage, please. ที่ต่างประเทศเนี่ย เวลาเราจะไปทำเล็บตัดผมหรือว่าไปนวดนะคะ ส่วนใหญ่คือต้องโทรจองไว้ก่อนนะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้โทรจองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น walk in service ซึ่งบางร้านเนี่ยคือไม่รับบริการ walk in นะคะ ก็คือต้องทำการจองหรือว่า reservation เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องถามว่า Do you have a reservation? Do you have a reservation? ถ้าหากว่าลูกค้ามีนะคะ ก็จะบอกว่า Yes, I have a reservation for one hour massage with Kate. ถ้าลูกค้าถูกใจ หรือว่าถูกใจในบริการเนี่ย ส่วนใหญ่คือเขาก็จะมาใช้บริการซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขารับจองกับหมอนวดที่เขาเคยนวดมาแล้วเนี่ยคือถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีก็คือไม่ได้จองไว้นะคะ I don't. No, I don't. Do you have anything available right now? Do you have anything available right now? เราก็อาจจะบอกว่า The soonest will be in thirty minutes. Are you okay to wait? The soonest will be in thirty minutes. Are you okay to wait? เร็วที่สุดเนี่ยอีก สามสิบ นาทีค่ะ คุณรอได้ไหม ถ้าลูกค้าบอกว่า yes คือจะรอนะคะ เราก็อาจจะถามว่า What kind of massage would you like? What kind of massage would you like? จะนวดอะไรคะ หรือว่าอยากจะนวดอะไรคะ I would like to get one hour combination massage, please. Please. ก็คืออยากจะนวดคอมโบนะคะหนึ่งชั่วโมง ถ้าลูกค้าไม่รู้นะคะ เขาอาจจะถามว่า What would you recommend?
What would you recommend? เรานะคะในฐานะที่เป็นพนักงานก็คือต้องแนะนำนะคะ เราอาจจะบอกว่า I think a combination massage will be best for you. I think a combination massage will be best for you. อาจจะอธิบายเพิ่มไปก็ได้นะคะว่า combination massage เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็อันนี้คือต้องมีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะคะว่าการนวดแต่ละแบบเนี่ยเป็นการนวดแบบไหนนะคะ อาจจะพูดได้ว่า combination massage is a mixture of deep tissue massage, Thai massage, and Swedish relaxation massage with aromatherapy เป็นต้นนะคะ ก็คือจริงๆแล้วในลักษณะของการนวดเนี่ย การนวด combo จะเป็นเขาเรียกว่าการนวดที่ฝรั่งส่วนใหญ่ให้ความนิยมนะคะ เพราะว่านวดหนักด้วย relax ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าเหมือนได้ดัดตัวนิดนึงอะไรประมาณนี้ ก็คือฝรั่งส่วนใหญ่จะชอบการนวดแบบ combo นะคะ ลูกค้าอาจจะบอกว่า sounds good, I like it, can I do ninety minutes? อันนี้คือต้องเช็คนะคะว่าพนักงานสามารถนวดได้ไหม เก้าสิบ นาที ถ้าได้ก็คือ yes, it will be one twenty. It will be one twenty. Would you like to pay cash or credit card? Would you like to pay cash or card? แบบนี้ก็ได้นะคะ คือจ่ายเงินก่อนแล้วถึงจะได้นวดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพนักงานต้อนรับเนี่ยต้องเดินไปส่งลูกค้าที่ห้องนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหมอนวดเนี่ยจะเข้ามานะคะ Would you like to use the restroom first? Would you like to use the restroom first? ก็คือมัน เก้าสิบ นาทีนะคะ ยูอยากจะใช้ห้องน้ำก่อนไหม ก็คือถามได้นะคะ แล้วก็พาเดินไปที่ห้อง Follow me please. Follow me please ก็คือพูดง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือตามฉันมานะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็อาจจะบอกลูกค้าว่า take off your clothes. Can you take off your clothes? ก็คือแก้ผ้านะคะ Leave your boxer on หรือ leave your underwear on. Boxer หรือว่ากางเกงในเนี่ยไม่ต้องถอดนะคะ Face down. Face down ก็คือให้นอนคว่ำนะคะ Then use this towel to cover yourself. Then use this towel to cover yourself. ก็คือนอนคว่ำนะคะ แล้วก็เอาผ้าตัวนี้คลุมไว้ Your therapist will be right with you. Your therapist will be right with you. แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหมอนวดจะเข้ามานะคะ Enjoy your service. Enjoy your service ก็คือก็ขอให้ enjoy กับการนวดนะคะ อันนี้ก็คือจบนะคะ จบในหน้าที่ของพนักงานต้อนรับณตรงนั้นก็คือส่งลูกค้าเข้าห้องไป พอพนักงานต้อนรับส่งลูกค้าเข้าห้องแล้วใช่ไหมคะ เราในฐานะที่เป็นหมอนวดนะคะ การที่จะขออนุญาตเข้าห้องเนี่ยคือต้อง knock ประตูก่อนนะคะ So knock on the door and say, "May I come in, please? May I come in, please?" ถ้าลูกค้าเตรียมตัวเรียบร้อยนะคะ ก็จะบอกว่า "Yes, you can come in." หรือถ้าหากว่ายังไม่เสร็จเนี่ย เขาอาจจะบอกว่า "Two more minutes, please. One second, please." ก็คือรอแป๊บหนึ่งอยู่คือยังไม่เสร็จนะคะ พอเข้าไปในห้องนะคะ ก็ "Hi, how are you?" ก็คือทักทายธรรมดานะคะ My name is Kate. I will be your therapist today. My name is Kate. I will be your therapist today. ส่วนใหญ่เนี่ยพนักงานนวดนะคะ ต้องถามลูกค้านะว่า อยากให้นวดตรงไหน เจ็บปวดตรงไหน อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะนวดนะ เพราะจริงๆ แล้วพอนวดไปสักพักหนึ่งเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะหลับนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนวดเนี่ยถามเลย Do you have any pain on your body? Do you have any pain on your body? ปวดตรงไหนบ้างไหมนะคะ หรือแค่อาจจะถามว่า What area you want me to spend more time? ก็คือส่วนไหนเนี่ย you อยากให้ฉันนวดนานๆไหม หรือว่า Is there any specific area you want me to focus on? Is there any specific area you want me to focus on? ส่วนไหนจำเพาะเจาะจงไหมที่คุณอยากจะให้ฉันเนี่ยเน้น เน้นเน้นเลย มีลูกค้าจะบอกว่า "Oh, my neck is so tight. My neck is so tight." ก็คือคอฉันตึงมากเลย you If you can spend more time in this area, that would be really good. ก็คือถ้าหากว่า you นวดตรงนี้เยอะๆหน่อยเนี่ย จะดีเลย I only want you to work on my back area. I only want you to work on my back area. ก็คือนวดหลังอย่างเดียวเลยอยู่ เก้าสิบ นาทีนี้คือไม่ต้องทำอย่างอื่น นวดแต่หลังอย่างเดียว อันนี้ก็คือมีนะคะ I want a lot of stretching. I want a lot of stretching. ก็คือ you ดัดฉันเยอะๆนะ คือบางคนนี่คือชอบนวดไทยนะคะ อยากให้ดัดเยอะๆ แต่คือเราต้องดูเขาเรียกว่ารูปร่างของลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยคือตัวใหญ่นะ ที่ยกนี่คือหนักมากนะ ก็ I'll try my best <laughs> เราจะบอกว่า I'll try my best นะคะ คือเดี๋ยวฉันจะพยายามนะ หรือลูกค้าจะบอกว่า Nope, just everything. Nope, just everything. ก็คือนวดหมดเลย you ก็คือไม่ต้องโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษก็คือนวดตาม step เลย I'm going to start on your shoulder. I'm gonna start working on your shoulder ก็ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวฉันจะเริ่มนวดตรงหัวไหล่ก่อน I'm going to start working on your back. I'm gonna start working on your back ก็คือเดี๋ยวฉันจะเริ่มนวดหลังก่อนนะคะ If the pressure is too hard, let me know. If the pressure is too hard, let me know. อันนี้คือออกตัวไปก่อนเลยนะคะ ถ้าว่าฉันนวดหนักไปเนี่ย you บอกฉันได้นะ หรือว่า if you feel uncomfortable, let me know. If you feel uncomfortable, let me know. ถ้าหากว่า you รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวให้บอกฉันนะ อันนี้ก็คือพูดเป็นรวมๆไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเรานวดลูกค้าไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็อาจจะสามารถสอบถามลูกค้าว่า How's the pressure? Is the pressure okay for you? ก็คือแรงกดโอเคไหมคะ ถ้าหากลูกค้าบอกว่าดีก็บอกว่า it's good, it's perfect. ถ้าบอกว่า can you go a little bit harder? ก็คือแรงอีกนิดนึง ได้ไหมคะ Can you go a little bit harder? Can you go a little bit lighter? Lighter ก็คือเบากว่านี้หน่อยได้ไหมคะ อาจจะเจ็บแล้วคือเบากว่านี้หน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือเราจะบอกว่า is everything okay? How do you feel? อันนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสอบถามว่าลูกค้าโอเคไหมกับการนวดของเรานะ อันนี้คือพยายามพูดให้มันแบบเบาๆนะ คือหมอนวดนี่คือต้องเสียงนุ่มนะ แต่คืออย่างเรานี่คือเสียงใหญ่นะคะ ก็คือบางทีลูกค้าอาจจะตกใจได้นะ อย่างสมมติว่าเราจะดัดขาเนี่ย เราอาจจะบอกว่า I'm going to stretch your leg นะคะ แล้วก็จับขาของลูกค้านะคะ พยายามเอียงไปในทิศที่เราคิดว่าเราจะดัดไปนะคะ แต่คือยังไม่ต้องสุดนะ ก็คือเบาๆ หลังจากนั้นเราอาจจะบอกว่า can you relax your leg for me please? Relax your leg for me please. ก็คือเหมือนประมาณว่าไกด์นะคะ ว่าเราจะทำอะไร เพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่นี่คือเขาจะไม่รู้นะ ไม่เหมือนคนไทยนะ เวลานวดคอนี่คือเราก็จะเกร็งคอ ให้หมอนวดนวดง่ายๆ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นฝรั่งนี่ก็คือแบบว่านอนทับมือเราไปเลย บางทีก็แบบว่า นวดยากหัวก็หนักอะไรเงี้ย คือเขาจะไม่ให้ความร่วมมือนะ นอกจากที่เราจะบอกว่าให้เขาทำอะไรนะคะ โอเค สมมุติว่าจะนวดขา ใช่ไหมคะ I'm going to massage or working on your leg, and then we're gonna do a little bit of stretching, and then we're gonna do a little bit of stretching ก็คือแล้วเดี๋ยวเราจะดัดสักเล็กน้อยนะคะ Can you relax your leg for me please? Can you grab my hand? อ่ะ จับมือฉัน Grab my hand please. I'm gonna lift you up. I'm gonna lift you up ก็คือให้บอกนะคะว่าเราจะทำอะไร Grab my hand please. Can you spread up your leg a little bit? ก็คือถ่างขานิดหน่อยค่ะ บางทีคือเรานวดอาจจะแบบว่าไม่สะดวกนะคะ อาจจะให้ลูกค้าแบบว่าถ่างขานิดหน่อย Can you lay on your side? ก็คือนอนตะแคงได้ไหมคะ Can you lay on your side? Can you lay on your left side? Can you lay on your right side? ก็คือนอนตะแคงซ้าย นอนตะแคงขวา Flip your head ก็คือหันหัว Flip your head for me.
อ่า ประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าจะบอกให้ลูกค้า เขาเรียกว่าพอนวดหลังเสร็จแล้วใช่ไหมกลับตัว Can you turn around? Can you turn around? ก็คือให้นอนหงายนั่นเองนะคะ เวลาเราใช้น้ำมันนะคะ ก็บอกด้วยว่าใช้น้ำมันอะไรนวด I'm using a coconut oil. Are you okay with the coconut oil on your body? I'm using a coconut oil today. ก็คือบอกว่าวันนี้ฉันจะใช้น้ำมันมะพร้าวในการนวดนะคะ อย่างบางคนนะคะ พอเราถามว่า Is the pressure okay? Is the pressure okay? ถ้าเขาบอกว่า Can you go a little bit harder? ก็คือเรารู้ว่าเราไปหนักกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยคือจะตัวใหญ่กว่าเรามากนะคะ เราอาจจะถามได้เลยนะคะว่า Are you okay with elbow? Can I use my elbow? ก็คือฉันใช้ศอกได้ไหม ก็คือมันก็จะหนักขึ้นนะคะ Are you okay with I'm using my knee on your back? Are you okay with I'm using my knee on your back? ก็คือฉันใช้เข่ากดหลังอยู่ได้ไหม หรือจะบอกว่า Are you okay if I step on your back? Are you okay if I step on your back? ก็คือฉันเหยียบหลังอยู่ได้ไหม you okay หรือเปล่านะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะชินนะ การนวดไทยเนี่ยคือจะมีการใช้ศอกใช้เข่าอะไรเงี้ย เราถามได้นะคะ แต่ลูกค้าบางคนเนี่ยคือเขาก็ไม่ชอบนะ ก็คืออยากให้นวดหนัก แต่คือใช้มือเท่านั้นนะคะ I don't like it. I don't like elbow. No elbow, please. คือ oh, I don't want you to step on my back. คือฉันไม่อยากให้ you เหยียบหลังฉัน ฉันไม่ชอบ หรืออาจจะบอกว่า hands only, please. Can you use your hand only, please? ถ้าหากว่าเขาไม่ยอมให้เราใช้ส่วนอื่น เราอาจจะบอกว่า This is the hardest I can go. This is the hardest I can go. If you want it to be harder or deeper, I have to use my elbow or my knee in some area. In some area ก็คือว่าในบางพื้นที่เนี่ยฉันอาจจะต้องใช้ศอกหรือว่าใช้เข่านะ เพราะว่านวดได้แค่นี้แหละอยู่ประมาณนี้นะคะ Please do not touch my face. อย่างผู้หญิงเนี่ยบางคนเขาจะไม่ไม่อยากให้เรานวดนวดหน้าให้นะคะ No head massage, please. ก็คือไม่นวดหัว ไม่นวดหน้านะคะ พอเรานวดเสร็จ เราอาจจะบอกว่า That's it for today. That's it for today. I hope you enjoy my massage. I hope you enjoy my massage. ก็คือฉันหวังว่า you จะชอบอาการนวดของฉันนะคะ I'll meet you in the lobby area. I'll meet you in the lobby area. อันนี้ก็คือลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าพอนวดเสร็จเนี่ยคือต้องให้ทิปหมอนวดนะคะ ก็คือหมอนวดจะไปรอเอาทิปข้างหน้านั่นเองนะคะ หรือว่าลูกค้าอาจจะยื่นให้เลยก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ แต่อย่างบางคนที่เขาจ่ายเป็น credit card นะคะ ก่อนที่จะนวดใช่ไหม ส่วนใหญ่พอออกไปเนี่ยคือเขาก็จะไปเติม ทิปทีหลังนะคะ ก็คือดูก่อนว่าบริการดีไหม นวดถูกใจหรือเปล่า ถึงจะให้ทิปถูกนะคะ Would you like a glass of water or would you like a cup of tea? เอาน้ำไหมคะ หรือว่าดื่มชาร้อนไหมคะ ส่วนใหญ่คือเขาจะมีบริการให้นะคะ Can I have a hot green tea, please? แล้วก็ออกไปแล้วก็ไปแจ้ง reception นะคะว่าลูกค้าอยากได้ชาเขียวร้อนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จนะ เสร็จการให้บริการ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยพอใจการนวดไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถถามได้ว่าลูกค้าชอบไหม อยากให้ทำยังไงเนี่ย การให้ทิปของลูกค้าเนี่ยก็จะดีไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำศัพท์หรือว่าประโยคง่ายๆนะคะ ที่พนักงานที่เป็นหมอนวดนะคะ หรือว่าพนักงานนวดสปาเนี่ยสามารถก๊อปเอาไปใช้ได้เลยนะคะ โอเค หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ให้เป็น สอง part วันนี้เนาะ คนที่เป็น reception พนักงานต้อนรับ หรือว่าคนที่เป็น therapist หรือว่าพนักงานนวดนะคะ ก็เอาไปปรับใช้ในการทำงานได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ให้มีความสุขในการทำงาน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย.